จังหวะนี้ผม อุ้ย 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 เหี้ย เหี้ย โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ กับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย วัน <laughs> Minecraft เอาชีวิตรอด Hardcore นะครับ เป็น เอ่อ การเอาชีวิตรอด ใช่ครับ เป็นการเอาชีวิตรอด <laughs> วันนี้ผมว่าผมจะมา มาหาเพชรนั่นเอง เนาะ วันนี้เราจะมาหาเพชรกัน ไปไปไป let's go ของแค่นี้น่าจะพร้อมนะครับ อุ้ย เสียง อุ้ย อุ้ย creeper เดี๋ยวผมใส่ อุ้ย ไม่ ไม่มีลูกธนู ปล่อยมันไป ปล่อยไป ตอนนี้เราปล่อยนายไปแล้วกันนะ creeper แต่ตาหน้านายไม่เหลือแน่ เอ่อ จำได้ว่าถ้ำน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือเปล่า เออ ไม่ใช่ อันนี้มันน้ำ โอ้ ถ้ำดีถ้ำเดิมนะครับ ยังสำรวจไม่หมดเลย ครับทอสก่อน มา พร้อมแล้ว นี่ไงทางลง ลงแบบนี้เลย อุ้ย <laughs> เออ เอา ครับ โอ้ย เก็บถ่านหน่อยแล้วกัน ถ่านก็ใกล้หมดแล้ว เยอะมาก โอเค ขุดเสร็จละ อุ้ย ตรงนั้นมีเหล็กว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน วันนี้เรามาหาเพชรนะ เราไม่ได้มาหาเหล็ก เออ เราจะสวมเกราะเพชรกัน เออ โอ้โห ลงทางไหนดีเนี่ย มีแต่ทางน่ากลัว น่ากลัว คือเราจะลงยังไงครับพี่ ตอนนี้เราลงยังไงวะ <laughs> ก็ห่างหายกันไปนานก็จะขออภัยเลยนะครับ พอดีติดธุระนิดหน่อยนะครับ ลงอย่างนี้เลยละกัน จะมีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์เราไหม ต้องมารอลุ้นกัน ชึบ โอเค ประมาณนี้ ไม่มี ไม่น่ามีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์แล้วเนาะ โอเค แต่ได้ยินเสียงซอมบี้นะ ชัดแจ๋วมากเลย เว้ย นี่ไงซอมบี้ บี้ บี้ไม่ชอบ อย่ามายุ่งกับสมบัติบี้ โอเค เปลี่ยนดาบก่อน <laughs> ดาบใกล้พังแล้ว อึบ โอ้โห เยอะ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  ก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นทุย เพราะมันเป็นโหมด hardcore นะครับ เออ ไหนดูซิเราลงไปถึงไหนกัน น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า หินงอกหินย้อยเต็มเลยนะครับ เหมือนผมจะเจอจุดที่ลงไปลึกอยู่นะ ถ้าตอนก่อนๆที่ผ่านมานะ อี พี ก่อนๆอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เออ อยู่ตรงไหนกันนะ อุ้ย ตรงนี้หรือเปล่า หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ อุ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มีลึกไปอีก มีลึกไปอีก โอ้ นี่ไง ของดีน่าอยู่ตรงนี้แหละ เก็บเหล็กสักหน่อย เอ๊ะ ได้ใช้เหมือนกัน ชิบชิบ แต่แต่ตรงผมก็จะพูดว่าผมคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่มาเล่น hardcore เนี่ย ธรรมดาแล้วก็จะตายโหงอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราสู้เว้ยเพื่อคุณผู้ชม เอ้ย ขุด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  ไปเรื่อยๆ ยาวๆนะครับ อืม โอเค เรามาถึงดิสเลตแล้วครับ แล้วเราเป็นการได้ทองครั้งแรกของเราด้วยนะ เออ achievement ขึ้นเลย เก็บเหล็กสักหน่อย หน่อยเดียวจริงๆ เพราะมันมีแค่นี้ ไหนขอเป็นบุญตาหน่อย ขอเพชรหน่อย อาจจะยังไม่ได้ทั้งชุดนะเออ สำหรับเพชร อ่า ตอนนี้อย่าเพิ่งขึ้นดีกว่า เราลงล่างดีกว่าเนาะ เรามาหาเพชรนะ เดี๋ยวขอสำรวจด้านข้างนี่ก่อน เราน่าจะอยู่ในจุดที่มีโอกาสเจอเพชรแล้วนะครับ จังหวะนี้ เออ จริงๆลงมาประมาณ สิบสอง หรือ สิบเอ็ด ก็น่าจะเจอได้แล้วนะ เพชรเนี่ย แต่ยิ่งลึกก็ยิ่งเจอหรือเปล่าวะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยครับ เพชรก้อนแรกของเรา เฮ้ย ตรงนี้มีลาวา เอ้ย สไปเดอร์แมน เข้ามาดิครับ น้องสไปดี้ของเรานั่นเอง ไปแล้ว นี่ครับ เพชรก้อนแรก หวังว่าคงจะไม่ใช่ใช่ก้อนเดียวนะ โอ้โห โอ้พระเจ้า เอ้ย มันยังไง เออ ไม่ใช่ก้อนเดียว เฮ้ย สามก้อน ชึบ อุ้ย สี่ด้วย ห้า ห้าก้อนนะครับ โอเค โอเค เพชรห้าก้อน โอเค โอเคแล้วทุกคนผู้ชม มา เราได้เพชรมาห้าก้อนแล้วนะ เออ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เก็บลาพีซหน่อย เดี๋ยวได้ใช้แน่ในอนาคต มามากูดกูดมัมมัม โอเค ประมาณนี้ ขุดเหล็กสักหน่อยนะครับ เออ ลาลาลา มันต้องเจอเพชรอีกซี่เว้ย จริงเราไปตรงลาวาน่าจะมีโอกาสเจอเพชรมากกว่าหรือเปล่าวะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ ชึบ ชึบ โอ้ย โดน โดน เราโดน เราโดน อืม ไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไร ไปกันต่อ เจ้าเพชรเอ๋ย อยู่ไหนจ้า เจ้าเพชร อืม โอ้ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ชึบ อืม โอ้ เจอแร่นะครับ เป็นแร่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทองแดง ใช่ เราเจอแร่ทองแดง เอาเป็นว่าขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอของดีเองเนาะ เออ มามามา กูดกูดบอย กูดมัมมัม หอ ปึ๊บ เพชร เพชรจ๋า เราเจอเพชรเบิกทางแล้วนะครับ เพชรสามโอ เอ่อ ถ้าถามว่าผมจำ ทุย ถ้าถามว่าผมจำทางกลับได้ไหม ก็ไม่ครับ ชิหายแล้ว เราปักท็อตมามั่วได้ไง <laughs> คือตั้งใจมาหาเพชรอย่างเดียวอะ ไม่ ไม่ตั้งใจกลับอะ กะไม่กลับกันเลย กลับ กลับแบบขุดทะลุขึ้นไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ เออ ทางกลับอยู่ไหนกันนะ ชี้หายแล้ว ชิบหายแล้วคนดู โอ้ย พี่เขียว อ๋อ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ใช่ใช่ตรงนี้แหละ อ๋อ ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ของความบรรลัย เราน่าจะทำที่ขุดกับดาบก่อนนะครับ ใช่ สำหรับเพชรห้าก้อนแรกนี้ เออ เกาะยังไม่ได้หรอก เออ ต้องรอไปก่อน อุ้ยอุ้ยผมว่ามีอันนี้มีโอกาสเจออีกว่ะ เห็นเนี่ย อืม ไหนไหนไหน ผมเอาทางที่เล็กก่อนแล้วกัน เพชรจ๋าอยู่ไหมจ๊ะ โอ้โห มันลึกลงเรื่อยๆเนี่ย อุ้ย อุ้ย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  นั่นมันอย่าบอกนะว่าวาเดน ใช่แน่เลย เป๊ะ เบอร์มันจำ ปึ๊บยังไงก็วาเดนชัวร์ เราได้ที่ฟาร์มเวลใกล้บ้านแล้วจ้า เอาเป็นว่าค่อยมาสำรวจแล้วกันเนาะสำหรับวาเดน มันยังไม่ใช่คลิปของนายนะวาเดน เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะวาเดนจ๋า วันนี้เรามาหาเพชรเนาะใช่ เดินสักหน่อย ก็ต้องขอ ขอท่านผู้ชมฝากกดติดตามหน่อยนะครับ จะห้าสิบซับแล้วครับ เออ เราจะได้ live stream กันแล้ว อุ้ยพ่อมดพ่อมดชิบหายแล้ว อย่าบัง โอ้โห มันมันบังไง โอ้โห ผมหวดเลย ผมหวด ผมหวด เออ ผมหวดแค่นั้นแหละ อุ้ย เราก็ต้องรอ โอ้โห แล้วติดพิษไงประเด็นอ่ะ อุ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ อย่ามายุ่งกับเรา ซอมบี้ เฮ้ย มันยิ่งเดินลงมาเรื่อยๆว่ะ เออ คือเลือดเราจะไม่เพิ่มเลยนะเนี่ย ไม่มีโอกาสจะเพิ่มอ่ะ อุ้ย creeper เชี่ย ชิหายแล้ว creeper เฮ้ย ซอมบี้อีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นิ่งไว้ เราต้องนิ่งไว้นะครับ เรื่องนี้น่าจะพกถังนมมาด้วยนะ ถ้าเรามีถังนมพิษมันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้แล้ว เอ้ย ประเด็นก็โดนล็อกขาได้ไง แล้วติดนานไหมเนี่ย โอ้ยอีกไม่นาน โอเค ได้อยู่ ตอนนี้พิษก็หายไปแล้วเนาะ เออ ก็รอเลือดรีนะครับ อยากให้มันรีเลือดได้แบบ พี ซี จังเลยเนี่ย Bedrock ทำไมไม่รีเลือดแบบ พี ซี วะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเราตายคือเราจบนะ <laughs> นี่แหละคือเหตุผลที่ผมต้อง save แบบ save มากๆอ่ะ save ผมว่าเรามา จังหวะนี้ผม อุ้ย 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 เหี้ย เหี้ย เกือบตาย เพิ่งรีมาเมื่อกี้ เกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าผมตั้งโล่ไม่ทันผมกลับไปเกิดเลยนะ ผมขอออกจากลาวานี่ก่อน กลัวมันไหลมาไม่ใช่ โอ้โห นี่นายเล่นเราซะเลือดเรา อุ้ย เดี๋ยวนั้นเพชรหรือเปล่า ไม่ใช่ หินเฉยๆ <laughs> ดูยังไงเป็นเพชรวะน่ะ โอ้ยเหี้ยสเกล สเกล จะยิงเราสเกล เดี๋ยวขอกลับถอยทัพก่อน ขอถอยทัพก่อน ขอถอยครับ ทุย ถอยทัพสักครู่นึง ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เกือบตุย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้เพชรแล้วนะ เออ จริงๆ ได้แค่สามก้อนก็คอมพลีทแล้วนะ เพราะว่าเราจะเอาไปขุดอันนั้นกัน แล้วเราจะได้ไปนรก ใช่ แต่ไปก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ เอาตรงๆอ่ะ เข้าไปนี่มีตุยแน่นอนเลย เพราะว่าผมไม่ชินกับนรกด้วยไง ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนรกอะนะ เออ เราคนดีเนาะ เราไปแต่สวรรค์ <laughs> ก็ว่าไป เว้ย เขียว วิธีการระเบิดดงใหญ่นะครับ เออ แค่นี้แหละ เข้ามาดิครับ เราไม่เข้ามาล่ะครับ เว้ย อึ๊บ มาดิ มาดิ โอ้ย แต่เมื่อกี้ก็เกือบตุยนะ โดนซอมบี้พลั่วเหล็ก ถ้ามันถือดาบมาผมว่าช็อตเมื่อกี้ผมตายอ่ะ คิดไม่ทันเลย <laughs> เกือบผมเดสมอลเด้งแล้ว เดสมอลเร่อะ คิดถูกไหมนะที่มาเล่น hardcore เอาเป็นว่าผมไปได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นเนาะ เออ ไม่ว่ากันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้จบมังกรให้ดูว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ เล่นธรรมดาก็พอได้อยู่ พอได้สแปมมังกรอ่ะ แต่ตายก็เกิด แต่มันทำไม่ได้ไง เราจะเคยชินแบบเดิมไม่ได้นะ แบบถ้าเล่นแบบผมแต่ก่อนนี่คือแบบตาย ตายที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ลาวานะครับ แล้วก็ไม่ใช่ที่ที่จำไม่ได้นะ ผมร้องไงนะถ้าตายแบบนั้นแหละ แต่อันนี้ถึงจะตายหน้าบ้านผมก็ร้องเหมือนกัน เพราะว่ามันคือ hardcore อืม เล่นยากหน่อย แต่ก็โอเค โอเค จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เออ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่าน มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดกู๊ดมัมมัม ผมไม่ติดคำนี้มาจากไหนวะ <laughs> ไหนขอไฟหน่อย โอ้โห เหล็กเยอะมาก แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็น โอ้ ว้าว ตรงนั้นเหล็กเยอะมาก เดี๋ยวไปเก็บเหล็กสักหน่อยนะ เหล็กเราก็ต้องใช้เยอะเนาะ หลังจากผมทำฟาร์มเหล็กแล้วผมก็ไม่น่าได้ใช้แล้ว เออ สำหรับเหล็กในถ้ำ ก็เหล็กฟาร์มเหล็กมันไม่ต้องเผาเองอะครับ คนดู เออ เก็บไงวะเนี่ย <laughs> ถึงจะพูดว่าเก็บก็เลย แต่เราเก็บไงเนี่ย โอเค ข้ามมา โอเค สักหน่อย สักหน่อย โอ้ เดี๋ยวผมว่าผมอุดลาวาหน่อยดีกว่า ไม่ได้การละ ไม่งั้นเหล็กผมหายหมดแน่ ที่จริงผมอยากจะเก็บลาวาไว้เป็นแสงสว่างนะ เออ มันก็ไม่มี monster แต่ไม่เป็นไร ขุดเอาก็ได้ ถึงมันจะเป็นแสงสว่างให้เรา มันก็อันตรายต่อเราเหมือนกันนะครับ สำหรับลาวาเนี่ย ผมเคยตายตรงลาวาบ่อยๆเลย บอกตรง อ้าว ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้วไม่มีที่ขุดด้วย ไม่เป็นไร ขึ้นก่อนก็ได้ เออ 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 ใจเย็น ใจเย็นพวก อืม ทางขึ้นเราอยู่ไหนวะเนี่ย ชี้หายแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหน ผมว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเดินมาประมาณตรงนี้นะ ผมเป็นคนแบบ <laughs> จำอะไรไม่ค่อยได้นะ เออ แต่ก็น่าจะกลับถูกทางอยู่มั้ง น่าจะนะ ไปไปไป Let's go man Let's go yeah yeah let's go โอเค มามามา ปึ๊บปึ๊บ โอเค แค่นี้ก็ ใช่หรือเปล่าวะ ผมว่าทางนี้แน่เลย เออ ผมว่าใช่ ทางคุ้นๆแบบนี้ มีทางเดียวหรือเปล่าวะ ระเบิดไปเลยพวก เออ แค่นั้นแหละ เออ เออ มันใช่หรือเปล่าวะ เริ่มไม่ชักจะไม่แน่ใจซะแล้ว มันใช่ไหมเนี่ย ทำไมไฟมันดูน้อยๆวะ เออ เออ น่าจะใช่แหละ เออ ต้องใช่แล้วแหละ ผมว่าต้องใช่ โอ้ นั่นไง แสงสว่าง เดี๋ยวผมปักท็อตตรงนี้ไว้เยอะนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะมาเล่นตรงนี้ต่อนะครับ ทีหลังนะ เราได้เพชรแล้ว เรา mission complete แล้วนะครับ ถึงเราจะยังไม่ได้ครบชุดก็ตามทีเถอะ ไม่เป็นไร เพชรมันหายนี่ เว้ย ตัวอะไรตีอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้นั่น ไอ้นั่นตี อ๋อ ผมว่าไม่ใช่ละ อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นนี่เอง เราไม่ขึ้นทางนี้ก็ได้ เรางอนนายละ เจ้าซอมบี้ นี่ไงทางขึ้นอันสมพงษ์ของเรา สร้างขึ้นสดๆใหม่ๆเนาะ ทางขึ้นนี้ นี่ก็ขึ้นได้แล้ว โอเค แล้วปลอดภัยแล้วครับ ที่ ไม่ได้เตรียมการอะไรนะ เปิดคลิปมาก็ลงถ้ำเลย <laughs> พอดีมาแบบรีบๆนะครับ เราต้องทำงานรีบ เราไม่ได้ลงนาน ปึ๊บ ชึบ โอเค ประมาณนี้ โอเค แค่นี้ก็ขึ้นได้แล้วล่ะมั้งนะ โอเค กลับมาสู่หมู่บ้านอันรุ่งโรจน์ของเรา โอเค เก็บ เก็บก่อน เอ้ย เอาไปเผาเลยดีกว่า เออ เพื่อความ เหล็กเรามี เหล็กเรา เราเริ่มรวยเหล็กแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำนี่ก่อนเลยนะ นี่เลย ดาบหนึ่งอัน ที่ขุดหนึ่งอัน โอเค โอ้โห ได้ดาบเพชรแล้ว คนดู ได้ดาบเพชรแล้ว มาดูผักเราหน่อย อืม มันฝรั่งก็ใกล้โตแล้วเนี่ย หรือว่าโตแล้ววะ เท่านี้โตแล้วหรือเปล่า ผมว่าโตแล้ว เออ ผมว่าโตแล้ว นั่นไง จึ๊บ โอเค ประมาณนี้ปลูกให้หมด เรายังไม่ต้องกินก็ได้นะ เราปลูกก่อน อืม เก็บของก่อน ของรกตัวมากเลยตอนเนี้ย เก็บไป ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บเสร็จแล้ว เราจะเอาทำเลตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันนะครับ เราจะปลูกบ้านประมาณเนี่ย ตรงเนี้ย แต่ก็ยังไม่ทำอยู่ดี พูดไว้ก่อน <laughs> เพื่อคนดูแบบเพื่ออะไรเนาะ เออ ทำไปเพื่อ เฮ้ย เจ้าม้า ดูจากทรงแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะวิ่งช้านะครับ แค่ถึกเฉยๆ เหมือนเป็นตัวแท้งอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวยังไม่ติดอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันติดอยู่แล้ว เออ ก็ว่าอยู่ นี่นะครับ เรามาโชว์ภาพดาบเพชรของเราก่อนนะครับ ดาบเพชรที่ยังไม่ทำอะไรเลย เออ ก็สำหรับ อี พี นี้เราได้ดาบเพชรแล้วครับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าใครยังอยู่นะ <laughs> ก็ฝากกดติดตามให้ถึง ห้าสิบ ซับไปพร้อมกันนะครับ ผมจะได้ไลฟ์สดได้นะครับ เออ ผมอยากลองไลฟ์สดมานานละ แต่ก่อนนี่ผู้ติดตามเป็นร้อยนะค่อยไลฟ์ได้ เดี๋ยวนี้ ห้าสิบ คนก็ได้แล้ว ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตาม กดแชร์ และกดซับตะไคร้ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ